สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้พาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ออนซีเดียมครับ มีเพื่อนๆที่ติดตาม เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ว่า อยากจะดูอีกครับว่าการแยกหน่อ หรือขยายพันธุ์แยกต้นของออนซีเดียมทำยังไงครับ อ่าของผมก็มีอยู่ส่วนหนึ่งครับออนซีเดียม นะครับก็ออกดอกสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เริ่มโรยแล้วครับท่านผู้ชม มันออกดอกเรื่อยๆครับ นี่ฮะมันมาเรื่อยๆครับ ชนิดแบบตุมๆก็มีครับ นะครับตุมๆ อืมเราจะขยายยังไงครับเราจะแยกหน่อยังไงแยกต้นยังไงครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูดีกว่าครับ อ่าส่วนเครื่องปลูกนะครับท่านผู้ชม ก็มีมะพร้าวสับครับ และก็ถ่านครับสองอย่างแค่นี้ครับ นี่ กระถางก็เป็นกระถาง อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ แล้วก็เป็นกระถางพลาสติกก็ได้ครับ ไหนเพื่อนๆดู นี่ที่เป็นรูๆนะครับ อ่ามีอยู่แค่นี้ครับ อุปกรณ์ เอาเป็นว่าขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ตั้งกล้องเสร็จแล้วครับ อุปกรณ์อีกอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่คือกรรไกร แล้วก็ กรรไกรตัวนี้ก็ ก็ต้องฉีด นี่ครับ ยาฆ่าเชื้อหรือว่า แอลกอฮอล์ก็ได้ครับ ฉีดเลย โอเคผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วครับ อ่ามาดูวิธีการปลูกดีกว่าและวิธีการตัดต้นตัดยังไงครับ อืมตัดออกมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ดึงออกมาเลย นี่ลำต้นเริ่มไม่สวยแล้วครับเราต้อง เราต้องมาตกแต่งใหม่ครับหรือมาปลูกใหม่ครับ นี่ไม่ตายหรอกครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่มาอย่างเงี้ย นี่รากใหม่ที่เขาเดินออกมานะครับ ท่านผู้ชมตัดเลยเพื่อนๆตัดเลยครับ นี่ตัดมาได้อย่างนี้ครับ ได้แล้วต้นหนึ่ง อืมตัดมาแล้ว อันนี้คือต้นที่สองครับ อันนี้ก็ได้อีกนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายนะรากตรงรากนี่ตัดไปเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ ที่ยาวๆก็ตัดไปเลยครับ ดูภาพไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ดูเครื่องปลูกครับท่านผู้ชม มันได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ยากหรอกครับท่านผู้ชม ลูกๆหลานๆเด็กๆก็ทำได้ครับเนี่ยต้นใหม่ของเขา แต่ออนซีเดียมนี่ต้องระวังเรื่องเชื้อรานะครับโรคเชื้อรานี่สำคัญเหมือนกันครับฉีดยากันเชื้อราไว้บ้างครับ อ่าได้มาแล้ว ต้นโสมๆครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปเสียดายตัดนี้ออกไปได้กันเพราะมัน เพราะมันออกดอกไปแล้วมันไม่สามารถที่จะออกดอกอีกครับตัดไปเลย อ่าเพื่อนๆเห็นเชื้อราไหมครับเดี๋ยวชี้ชี้ให้ดู นี่โรคเชื้อราครับ ตัดออกเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ อืมแล้วเอาไปทิ้งที่อื่นก็ได้หรือเผาทิ้งก็ได้ครับเนี่ยโรคเชื้อราของเขาเนี่ย เหลืองๆนี่ครับ อ้าวเรามาเริ่มปลูกกันดีกว่า ถ่านครับ ถ่านนี้จะช่วยพวกโรคกันกันโรคเชื้อราได้ดีนะครับโรคเชื้อรานี่เป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้มันโปร่งครับ อ่าแค่นี้พอครับ นี่ แล้วก็ มะพร้าวสับนะครับแช่น้ำไว้คืนนึง เอาลงแค่นี้แล้วก็ ส่วนต้นนี้ก็เอามารวมๆกันก็ได้ครับ ไอ้ดอกนี้ก็เก็บไว้ ถ้าเราอยากจะดูต่อ หรือจะตัดออกไปเลยก็ได้ครับถ้าไม่เสียดายก็ตัดออกเลยครับ อันนี้รวมๆกันอย่างนี้เขาก็ได้กอใหญ่เขาได้กระถางกระถางมันก็จะ เต็มๆหน่อยครับ จะได้สวยๆ อืมเอาแค่นี้ก่อน รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปเต็มเกินไปครับ อืมแล้วก็จัดระเบียบเขาสักหน่อยครับท่านผู้ชม อ่าเสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ เด็กๆลูกๆและหลานก็ทำได้นะครับท่านผู้ชม โอเค อ่าพอเสร็จแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งครับค่อยเอาออกโรงเรือนนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย ออสโมโคสครับ นี่ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ให้ปุ๋ยก็ได้ครับออสโมโคสจะเป็นเม็ดสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็โรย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  นี่ครับ สวย เนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นครับ พอถึงเวลาเราก็ต้องแยกนะครับ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาครับถามมา จะตอบเท่าที่ตอบได้นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและถ้าท่านใดที่ยัง ยังไม่กดติดตามหรือว่ายังไม่กด ซับสไครบ์ ก็ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามกันต่อไปนะครับรอติดตามกันต่อไป ท้ายคลิปเดี๋ยวผมพาไปดูมอคคาร่าแล้วก็ เอื้องหนวดพราหมณ์ครับยังบานอยู่ครับ นี่ปลูกเสร็จมันก็เป็นลักษณะนี้ครับ ย้ำนะครับเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่ง ค่อยเอาออกโรงเรือนครับ ช่วงที่เอาไว้ในที่ร่มก็ รดน้ำทุกวันก็ได้ครับรากก็จะได้เดิน ส่วนปุ๋ยก็ออสโมโคสครับ ฉีดยากันเชื้อราไว้บ้างนะครับ สองอาทิตย์ครั้งนะครับ อันนี้มอคคาร่าครับผมยังบานอยู่ครับ สีสันสวยสดงดงามครับเป็นสีม่วงครับ แต่ก็เริ่มที่จะโรยแล้วครับ โดนฝนครับ โดนฝนกันแบบซัมเมอร์เซลโอ้เยอะมาก ตกทุกอาทิตย์ตกตกยังว่าทุกอาทิตย์ตกทั้งอาทิตย์เลยครับ อ่าส่วนเหลืองจันทร์ลูกผสมนะครับ ก็ยังมีให้เห็นมีมาเรื่อยๆครับ นะครับท่านผู้ชมตูมๆเนี่ยฮะ อ่า นี่ครับตูมๆ แทงช่อดอกมาอันนี้บานครับ สีเหลืองสวยงามมากครับแต่เสียอย่างเดียวไม่มีกลิ่น อ่าส่วนเอื้องผึ้งก็ยังครับเดี๋ยวเริ่มแล้วครับ นี่เอื้องผึ้ง เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปครับผม เริ่มที่จะบานแล้วครับ ออกมาสองช่อครับ เดี๋ยวคลิปเอาไว้คลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม เอื้องผึ้งเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายมากครับ เดี๋ยวพาไปดูเอ่อ เอื้องหนวดพราหมณ์ครับ อ่านี่ครับเอื้องหนวดพราหมณ์ ไอคลิปที่แล้วผมลงคลิปไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังบานไม่หมดตอนนี้บานหมดแล้วครับ สีสันสวยสดงดงามจริงๆครับตอนที่ตุมๆนี่ผมพูดตรงๆนะครับ กลิ่นนี่โอ้ มันออกเค็มๆครับกลิ่นไม่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ครับ แต่พอบานครับพอบานบานหมดทุกดอกนี่ครับ กลิ่นมันสุดยอดมากครับกลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชม หอมจริงๆครับ แหมตอนตุมๆนี่กลิ่นยัง แหมใช้ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้สุดยอดครับหอมมาก เอาไว้ปีต่อไปครับเพราะว่าผมเพิ่งจะเอามามัดกับต้นกฐินยังไม่ถึงปีเลยครับ ดีใจที่เขาออกดอกไม่เห็นครับผมคิดว่าจะไม่ออกดอกละ เนี่ย ผมให้ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ฉีดฮอร์โมนไข่ไว้ครับ แล้วก็ มีฉีดยากันเชื้อราไว้ ผมว่าทุกอาทิตย์เลยดีกว่า ผมจะย้ำแต่ยากันเชื้อราครับผมโดนมาแล้วครับ ยิ่ง ดอกกล้วยไม้สกุลช้างนี่โอ้โห ต้องทุกอาทิตย์เลยดีกว่าครับ ยิ่งหน้าฝนทุกอาทิตย์ แต่แต่ว่าถ้าเกิดหน้าแล้งหน้าหนาวนี่อาจจะเว้นสองอาทิตย์ครั้งครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ โชคดีมีความสุขนะครับชีวิตขอให้ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งปลอดภัยจาก โควิดนะครับโรคโควิด สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงครับขอบคุณ อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาตลอดครับ ทักทายกันบ้างนะครับ อาจจะตอบช้าบ้างก็ขอโทษขออภัยนะครับผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ไปละ